าย ตั้งแต่ shoulder elbow wrist hand ใช่ไหม แล้วก็ lower lower เนี่ยก็เป็น hip joint knee joint ankle and foot ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ ต่อไปก็จะเป็น joint spine joint spine ต้องมีความเข้าใจละเอียดอ่อนนิดนึง เพราะว่ามันมี มี structure ที่สำคัญ นะครับ ก็คือพวก nerve root ต่างๆ โทษฝากด้วยนะเลขา จัดการด้วยครับ
รับไปให้หมด
<laughs> เลขาจัดการด้วยครับ
ทุกตำแหน่งใช่ไหม สองข้างเลยนะคะ
<laughs>
เขียนปวดหัวไม่ไม่ดูหวย
อ่าตอนนี้มาดู องค์ประกอบของ ของ spine เราก็ต้องมารู้จัก spine ก่อน หรือ vertebra นะครับ ตรงทั้งหมดเนี่ยเราเรียก spine spine หรือ
มาถึงนี่เลยไหมคะ
อ่า spinal หรือ spine หรือเราเรียก vertebral
ปวดยัง
นะฮะ ทั้งหมดเรียก แต่ทีนี้เราก็จะแบ่งเป็นส่วน cervical นะครับ ในส่วนของ cervical spine เนี่ย หรือ vertebra เนี่ยก็จะมีอยู่ เจ็ด ชิ้นใช่ไหม
โอ้
แล้ว ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก ซี เจ็ด ส่วน thoracic นะครับ ก็มี ที หนึ่ง
ทีสิบสอง
ที สอง ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ทีแปดทีเก้า
ทออะไรนะอาจารย์
สิบ
ทอรสิก
ทีสิบ อ่า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เขียนที
สอง ตัวนี้
ถึงทีทีสิบสอง
นะ ที สิบสอง thoracic and lumbar ก็ เอว
ดำว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มา อ่า ต่อนนั้นก็เป็น sacrum ซึ่งรวมเป็นกระดูกชิ้นเดียว
เซครัม
นะฮะ ทีนี้ เราต้องมารู้จักคำว่า vertebra ใน vertebra แต่ละอ่านองค์ประกอบหลักก็คือจะมีเรื่องของตัว body ตัวนี้เราเรียก body นะ ตัว body ก็จะเป็นแท่ง เป็นลักษณะเป็นแท่ง นะ เป็นกระดูก เห็นว่า body ของแต่ละที่คอก็จะเล็ก นะ พอลงมาอกก็ใหญ่ขึ้น เห็นไหม
อืม
อืม
พอลงมาหลังทำไม ใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้น
อืม
เห็นไหม สังเกตว่ามันใหญ่ขึ้น ก็คือเป็นการช่วยรับน้ำหนัก ยิ่งหลังเนี่ยต้องรับน้ำหนักมาก จึงรับหนักส่วนบนลงมา ก็เลยร่างกายก็เลยฟอร์มตัวให้ใหญ่ขึ้น
อืม
นะ หมอนก็เช่นเดียวกัน หมอนรองกระดูกก็เช่นเดียวกัน หมอนเป็นตัว vertebral disc เนี่ย ก็เป็นองค์ประกอบที่เป็นรอยต่อระหว่าง เป็นตัวเชื่อมระหว่าง vertebra body ของ vertebra แต่ละชิ้น ถ้าเราสังเกตจากคอลงมาเห็นไหม เล็กเล็กเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ ค่ะ
อ่ะ ใหญ่ขึ้นด้วย เพราะหมอนก็ต้องทำหน้าที่ shock absorber ช่วยลดแรงกระเทือน และรับ body ที่มันใหญ่ขึ้น นี่เวลาที่เราดูฟิล์มบางครั้งดูฟิล์มเราดูจากตัวล่างยิ่งระยะระยะห่างของกระดูกนะครับ หรือจอยของเขาเนี่ยก็จะห่างกว่าข้อบนบน
อืม
ที่เราดูเอ็กซเรย์เราก็จะรู้ว่าถ้าข้อล่างมันยุบลงมา มันน้อยมันช่องมันช่องระหว่างข้อมันน้อยกว่าก็แสดงว่ามีปัญหา หมอนมันมีปัญหา หมอนเสื่อมหมอนทรุด ถ้าเราดูจากเอ็กซเรย์นะ เราก็จะดูเพราะเวลาเอ็กซเรย์เนี่ยเห็นจะเห็นโครงกระดูกแล้วตรงช่วงนี้ก็จะเป็นช่องว่าง กระดูกก็จะเห็นเป็นสีขาวช่องว่างก็เห็นเป็นสีดำเขาก็สังเกตได้นะครับ อย่างลุงอย่างที่คนมาเมื่อวานเนี่ยอาจารย์แค่ว่าตัวหมอนเนี่ยมันมันทรุดตัวลงมานะครับ แล้วทำให้ช่องเส้นประสาทแคบนี้ body เนี่ยนะครับต่อไปก็มาดูองค์ประกอบนะครับ body ก็จะมีส่วนลงมานะครับ body เนี่ยก็จะส่งส่วนกระดูกที่ยื่นมาด้านหลังช่องนี้นะฮะเราเรียก pedicle หรือเสานะเป็นเป็น pedicle นะเป็น pedicle เหมือนตั้งเสาขึ้นไปนะครับ ต้องมีขารับนะเสาตัวนี้นะทุกอันก็มี pedicle เหมือนเสานั่นเองนะครับนะฮะแล้วส่วนที่ต่อจาก pedicle ที่ pedicle ที่ยื่นออกมาด้านข้าง transverse เนี่ยเราเรียกว่า transverse process นะรู้จักชื่อ body pedicle pedicle คือเสาเหมือนตั้งขึ้นมา แล้วก็ยื่นแล้วก็จะมีตัวยื่นออกมาทางด้านข้างเห็นไหม
ไหนวะ transverse ไอ้รู้ตัว
นี่ไง
pedicle หนูรู้
pedicle คือตัวนี้ตัวนี้
อะไร transverse process
transverse process คือตัวนี้ transverse คือตัวข้างๆนี่นะอันนี้ก็จะมี
อืม
transverse process อยู่เห็นไหม
อืมอืม
แต่ถ้าเป็น thoracic คุณดู transverse process เป็นไง จะเป็นจะไม่แหลมอย่างนี้ละ
อืม
จะเป็นทู่ๆ ซึ่งเห็นไหมอันนี้ก็ transverse process เหมือนกัน แต่จะไม่แหลมเหมือนกัน ก็จะทู่ๆทุกอันก็จะมี transverse process หมด แต่ที่คอเนี่ย transverse process ค่อนข้างจะจะสั้นนะครับ ไม่ค่อยยาวเหมือนตัวนี้ เรามาดูสังเกต
อืม process นี้
อ่า transverse process เห็นไหม
process อืม
ข้างๆ อันนี้ก็ transverse process transverse process
เออก็ แปลกนะ ทำไม่เหมือนกันเลย
อ่าทำไม่เหมือนกันเพราะฟังก์ชันหน้าที่การทำงานต่างกันนะครับ ส่วนคอเป็นไง transverse process ค่อนข้างจะ
ถูกนะ
จะจะสั้นลงไป อันนี้ใช่ไหมแต่เนี่ย ที เจ็ด มี แต่พอ C ซี เจ็ด เป็นไง ซี เจ็ด ก็หดหดลงไป ต่อจาก transverse process ตรงนี้เราเรียก lamina หลังคานะต่อนะ transverse process นะครับ อันนี้ transverse process แล้วต่อลงมาทางด้านหลังเนี่ย ตรงนี้เราเรียก lamina แปลว่าหลังคา เหมือนหลังคาโลก
อ่าเหมือนหลังคา
อ่า เหมือนหลังคา lamina Lamina นะครับ เห็นไหมข้างๆ lamina เห็นไหมนี่ก็จะเป็นหลังคาเหมือนตัว body pedicle transverse process แล้วก็ lamina พอต่อจาก lamina ก็จะเป็นตัวที่ยื่นออกมาทางด้านหลัง ยาวๆ เราเรียก spinous process ตัวนี้นั่นเองที่เราจะ contact หรือสัมผัสได้ง่าย จากข้างนอก เพราะไอ้พวกนี้มันพวกนี้กล้ามเนื้อมันบังหมด <coughs> เพราะกล้ามเนื้อมันบังหมด ตัวนี้ spinous process
ที่เราไปขีดขีด
process มีสอง process ก็คือ transverse กับ
Spinous
spinous spinous process
อ๋อหมายถึงว่าตรง transverse
transverse ออกด้านข้างแต่เรา
ออกด้านข้าง
ปิดกล้ามเนื้อปิดเราจับไม่ค่อยได้หรอก
เราจับไม่ค่อยได้หรอกอืม
ที่เราจับได้คือตรง spinous process ตรงนี้ ทุกข้อก็จะมี spinous process ยกเว้นแต่ spinous process ของ ซี หนึ่ง จะสั้นที่สุด ออกมานิดเดียว เวลาเรากดค่อนข้างยาก เวลาเรากดคอจับกระดูกเนี่ยจะพอคำปุ๊บจับจากท้ายทอยลงมาจะเจอ ซี สอง ก่อน ซี หนึ่ง มันต้องโอ้โหกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะบังเยอะเลย จะกดเข้าไปไม่ถึงอะนะครับ จะกดเข้าไปไม่ถึงหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอ ซี สอง ปม ซี สอง transverse spinous process ของ ซี สอง เห็นไหมทีนี้มาดูองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่ง พอถึง lamina ข้างอ่าอันนี้ transverse process นะครับ อันนี้ลำอันนี้ pedicle transverse process ก่อนถึง lamina เนี่ยนะฮะ ก่อนถึง lamina แต่ละข้อก็จะมีมีเขาเรียกว่า facet articular facet ซึ่งแต่ละข้อลองดูนะ สมมุติเราดูที่ แอล สี่ ก่อนนะครับ
อืม
ไอ้ผิวสัมผัสข้อเนี่ย ผิวตรงนี้จะเป็นผิวสัมผัสจอยจอยหนึ่งเห็นไหมไปเชื่อมกับกระดูกข้างล่างนะ ซี สี่ เอ่อ แอล สี่ เชื่อม แอล ห้า แอล ห้า เชื่อม แอล สาม
อืม
นะจะจะมี articular facet ก็คือมาผิวข้อที่จะเชื่อมต่อ อันนี้เราเรียกว่า inferior เราอาจจะเรียก inferior articular facet ก็ได้ inferior แปลว่าล่าง นึกว่ามันมีจอยต่อข้างล่างแล้วกัน inferior articular facet หรือบางคนนะ บางคนเขาเรียกว่า
Articular
articular แปลว่าข้อต่อ facet นะเป็น facet facet ก็คือมันมีหน้าต่อ มี inferior แล้วตัวมันก็มีอะไร superior ด้วยไหมตัวนี้ก็มี superior ด้วยหน้าสัมผัสเขาเนี่ยเห็นไหมตัวนี้คือตัวนี้คือ inferior ตัวนี้คือ superior นั้นทั้งสองซ้ายขวาจะมีเหมือนกัน อันนี้ก็มีอะไรครับเนี่ยให้เราเห็นเลย อันนี้มันฉีกออกนะ เพราะว่าโครงกระดูกเนี่ยมี inferior articular facet แล้วก็ superior
อืม
นี่การที่มีตรงนี้เพื่ออะไร ก็คือเป็นจอยที่ไปต่อเชื่อมต่อกับกระดูกบนกับล่างนั่นเองเห็นไหม นะอันนี้ก็จะเป็น <coughs> นะก็ไปเชื่อมต่อ เห็นไหม inferior inferior ก็จะไปต่อกับ superior ของตัวล่าง
อืม
เห็นไหม inferior ของตัวบนก็ไปต่อกับ superior ของตัวล่างถูกไหม
อืม
ขณะที่ superior ของตัวล่างก็ต่อกับ inferior ของตัวบนนะก็กลายเป็น facet joint เป็น joint joint หนึ่งเรียกว่า facet F A C E T บางคนก็เรียก apophyseal joint ก็ได้หรือ facet joint เรียกง่ายๆ facet นะครับ ตัวนี้นั่นเองก็มีผลต่อการเคลื่อนไหว และดู surface ผิวข้อเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น lumbar เนี่ยแนวแนวสัมผัสของข้อเขาจะตั้ง จะตั้งเหมือนเหมือนตั้งเหมือนเกือบตั้งฉากเลย ดูนะครับ เวลาที่เราทำให้เราช่วยงอได้มาก นี่ไงนะสมมุติมันสัมผัสกันเนี้ย เวลาฟืดฟืดทำให้เรา flex ได้มาก แต่ถ้ามาดูของ articular facet ของ thoracic เห็นไหมผิวสัมผัสเขาจะออกมาเป็นระนาบ เป็นระนาบขนานกับลำตัว อันนี้เห็นไหมอันนี้เป็นอะไร แนวตั้ง
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้เป็นแนวตั้งเห็นไหมหน้าสัมผัสมันเจอเป็นแนวตั้งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นหน้าสัมผัสของตัวนี้เป็นไง จะเริ่มเป็นระนาบอย่างนี้ เห็นไหมหรือ หรือตรงนี้ก็เป็นระนาบอีกระนาบหนึ่ง เป็นระนาบแบบแบบหน้าเข้าออกอย่างนี้ แต่ตัวนี้จะตั้งอย่างนี้ เห็นไหมดูผิว
อือฮึ
ต่างกันไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมข้อตรงนี้เนี่ยเนี่ยหน้าสัมผัสตรงนี้กับหน้าสัมผัสตรงนี้ต่างกันไหม
ต่างค่ะ
จ้ะ
เห็นไหม
องศา
องศารูปรูปแบบการตั้งอันนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ ซ้อนอย่างนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ต่างกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะตรงนี้ช่วยในการการที่เราจะก้มได้มากก็คือจอยตรงนี้ต้อง แต่ถ้าจอยตัวนี้เป็นแบบนี้จะก้มลำบาก มันจะติดกัน มันจะค่อนข้างไปไปตัว สมมติคุณจะก้มเนี่ยมันก็ต้องไปดันในตัวล่าง จอยดอยไม่ดันตัวล่าง มันไม่ยอมกันทำให้มันเป็นตัวต้านไปในตัว แต่ถ้าเป็นจอยแบบนี้เป็นไงครับ มันก็ไปได้สบาย เห็นไหมงั้นการ flexion extend เป็นไง เกิดขึ้นที่ตรง lumbar เยอะ thoracic นี่ลำบาก ยังแค่จอยอย่างเดียวไม่พอนะครับ มาดู thoracic มีความพิเศษอยู่อีกนิดหนึ่งก็คือเขามี transverse process ที่ไปเชื่อมต่อกับซี่โครงด้วย
อืม
มีจอยอีกจอยหนึ่ง เรียกว่า thorac thoracocostal joint นะครับนะครับ เป็นต่อกับ costal เป็น joint อีก joint หนึ่งซึ่งไม่ใช่ facet joint ซึ่งไม่ใช่ facet joint facet joint ของเขาอยู่ตรงนี้ นั้นเขามีข้อเพิ่มมามาไม่เหมือนกับ lumbar นั้นเมื่อมีจอยเพิ่มแล้วไปติดกับตรงนี้ การ movement การเคลื่อนไหวในระดับอกเป็นไง เคลื่อนไหวยากไหม
ยาก
ยาก
ยาก จะเน้นการการป้องกันโครงสร้างที่อยู่ข้างใน ปอด นะฮะ ไม่ให้เคลื่อนไหวมาก
อืม
เพราะถ้าเคลื่อนไหวมากพวกปอดพวกอะไรก็จะสั่นคลอนไปหมดอวัยวะภายใน ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีอวัยวะ จะเป็นหน้าท้องเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร
เทอระเทอ
นะ
โทโทราโคคาสตาจ
thoracocostal T ที ซี นั่นเอง ก็ thoracic ไงกับ
อืม
กับตัวนี้เรา rib เราเรียกอย่าง cos costal นะ อันนี้ก็เป็น thoracocostal joint เป็นข้อต่อที่ระหว่าง transverse process กับ transverse process ของ T T T หนึ่งถึง T สิบสอง ที่ thoracic joint vertebral thoracic joint เนี่ยเอ่อ thoracic เนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัว rib เห็นไหมงั้น stability สูงไหม ตรงนี้ stability สูง แต่ตรง lower เป็นไง stability movement ยอมให้ movement ได้เยอะ แล้วก็ไม่มี structure อะไรมาคุมเท่าไหร่ นะครับ แต่ตัวนี้เป็น costal มาคุม rib มาคุม
ตีสามมาแล้ว
ฮะ
ตีสามมาแล้ว
มา
อืม
แต่